สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในงานบวชหลานชายของเราเองนะคะ ซึ่งก็คือ น้องเอิร์ธนะคะนี่หลวงตาชายก็จะมานั่งรอโกนผมนาคนะคะ นี่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนเฒ่าคนแก่มานั่งรอโกนผมนาคนะคะ นี่คืออยู่ในช่วงพิธีการที่กำลังจะปลงผมนาคนะคะ บรรดาญาติพี่น้องก็จะมานั่งรอในเต็นท์นะคะ ซึ่งอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวหน่อยนะคะ ตากล้องเราก็เยอะนะคะ ตามงานต่างๆขาดไม่ได้เลยนะคะ คือนางรำค่ะ ขณะนี้นะคะ พ่อก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ก็จะได้มาโกนผมนาคก่อนนะคะ ต่อจากหลวงพ่อ โกน ผมนาคเสร็จแล้วนะคะ ตัดผมนาคเสร็จแล้วก็จะเป็นบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาเข้าแถว ต่อในการโกนผมนาคในวันนี้นะคะ นางรำเรานะคะซึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกงานจะต้องมีต้องเห็นนางรำนะคะ รำสวยนะคะเนี่ย ซึ่งในงานโกนผมนาคนี้ก็พ่อแม่ทุกคนก็ปลาบปลื้มนะคะ รวมถึงบรรดาญาติๆนะคะ ปลาบปลื้มดีใจ นี่ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ในระหว่าง กินเลี้ยงนะคะ ซึ่งหลังจากตอนกลางวันเราก็ไปโกนผมนาคแล้ว เราก็จะมีการกินเลี้ยงนะคะ เลี้ยงแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่มาร่วม ยินดีกับทางพ่อแม่ของนาคนะคะ การที่จะได้บวชลูกชายนะคะ ที่ได้เกาะผ้าเหลืองลูกชายนะคะ ดีใจเป็นอย่างมาก อันนี้ก็คือท่านกำนันสำราญจินดารัตน์และก็คณะนะคะ ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศค่ำคืนของงาน กินเลี้ยงงานบวชนะคะ ก็จะมีดนตรีมาคลอให้ฟังเบาๆนะคะ เพื่อชีวิต เบาๆอันนี้ผู้ใหญ่บ้านคนสวยของเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศในงานเลี้ยงนะคะ เราจะพาเพื่อนๆเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ไปเรื่อยๆ โต๊ะนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านเนินสูงนะคะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่บ้าน ค่ะภาพบรรยากาศนะคะ
เปิดเปิดแมสหน่อย
นี่ก็คือเจ้านาคนะคะกับแม่ นะคะ ยืนถ่ายรูปขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะ
บีบีเพชรมานะครับ
บรรดาแม่ครัวของเรานะคะ
ทีมงานแม่ครัวนะคะ
ที่มาช่วยงานนะคะในวันนี้
เสียงดี ซึ่งก็เป็น
บรรยากาศในงานค่
นักร้อง
บรรยากาศในครัวนะคะ
ะ
เป็นตัวแทนของอำเภออีกเช่นเดียวกันนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่
นี่แม่ครัวนะคะแม่ครัว
แม่ครัวผู้ปรุงอาหารนะคะ
เดี๋ยวจะมาขอให้ เดี๋ยวคนร้องก็จะบอกว่าร้อยหนึ่ง <laughs> โอ้ยขาดไม่ได้เลย ขาดคนล้างถ้วยงานไม่เสร็จนะคะ อะ บีบี ไหวไหมลูก เออเหนื่อยค่ะ บีบีสู้สู้อาสู้สู้
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ